สวัสดีครับในวิชา Plant Biochemistry นะครับก็มาดูกันต่อนะครับ สำหรับหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของสารประกอบไอโซปรีนอยด์นะครับมาดูกันนะครับ ไอโซปรีนอยด์นะครับก็ เป็นสารที่ประกอบด้วยไอโซปรีนนะครับ ไอโซปรีนอยด์เนี่ยเป็นสารที่พบในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับไม่ใช่เฉพาะพืชนะแต่ว่า ในพืชเนี่ยมีความหลากหลายที่สุดนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยพบมากกว่า 40,000 ชนิดนะครับทำหน้าที่ต่างๆกันนะครับทั้งในแง่ของ primary metabolism นะครับแล้วก็เป็นสารทุติยภูมิด้วยนะครับในแง่ primary metabolism นะครับก็ทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบของเมมเบรนนะเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเป็น photosynthesis pigment นะครับนะรงควัตถุสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็เป็นตัวขนส่งอิเล็กตรอนนะครับเป็น growth นะ factor นะเร่งการเจริญเติบโตนะฮอร์โมนพืชด้วย นะครับบางครั้งก็จะเรียกว่าเทอร์ปีนอยด์ นะ แล้วก็ใช้เป็นสารแต่งกลิ่นในอาหารเครื่องดื่มนะในเครื่องสำอางก็ใช้เยอะนะครับ แล้วก็พวกวิตามิน A นะครับ D E นะครับซึ่งละลายในไขมันพวกนี้ก็เป็นไอโซปรีนอยด์นะครับหรือว่าพวกที่เป็นยาฆ่าแมลงนะอย่างเช่นไพรีทรินนะครับอันนี้ก็เป็นไอโซปรีนอยด์เหมือนกันนะมีความหลากหลายมากนะครับ ลองดูตารางนี้นะครับนะ isoprenoid of higher plants นะครับเป็นไอโซปรีนอยด์ของพืชชั้นสูงนะครับในตารางนี้จะมีสารตั้งต้นนะ precursor นะครับแล้วก็มีประเภทของไอโซปรีนอยด์คลาสนะครับเป็นคลาสแล้วก็ตัวอย่างของสารแล้วก็หน้าที่นะฟังก์ชันนะครับ นะอย่างเช่น สารตั้งต้นเป็น C5 นะครับไดเมทิลอัลลิลนะ PP นะครับ นะตัวนี้นะครับ P ก็เป็นฟอสเฟตนะครับนะไดฟอสเฟตใช่ไหมครับ C5 ไดเมทิลอัลลิลไดฟอสเฟตนะครับ ก็ กลุ่มนี้จะเรียกว่าเฮมิเทอร์ปีนนะครับตัวอย่างเช่นไอโซปรีนนะครับนะทำหน้าที่เป็น ตัว protection นะครับ นะเป็นตัวป้องกันนะ องค์ประกอบในการสังเคราะห์แสงนะไม่ให้ความร้อนเข้ามาทำลาย นะครับ นะไอโซปรีนนะครับนะหรือว่าถ้าเป็นสารตั้งต้นเป็นไอโซเพนเทนิลนะไพโรฟอสเฟตนะครับนะก็ อันนี้ก็จะเป็น side chain นะครับของไซโตไคนินนะครับทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโต นะครับนะหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่น C20 นะครับ geranyl นะไพโรฟอสเฟตนะครับไดฟอสเฟตนะก็ พวกนี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มไดเทอร์ปีนนะครับ ไดเทอร์ปีน นะนิสิตสังเกตนะถ้าเป็นโมโนเทอร์ปีนเนี่ย 40 นะก็คือว่า1เทอร์ปีนเนี่ยมี10มีคาร์บอน10ตัวนะถ้าครึ่งเทอร์ปีนนะครับเฮมิเทอร์ปีนก็มีคาร์บอน5ตัวถ้า15ตัวก็เป็นเซสควิเทอร์ปีนนะครับถ้า C20 ก็เป็น2เทอร์ปีนก็เป็นไดเทอร์ปีน30ก็ไตรเทอร์ปีน40ก็เตตราเทอร์ปีน นะครับถ้าเยอะกว่านั้นก็เป็นโพลีปรีนอลนะครับ นะแล้วก็ ตัวเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างนะ C20 ไดเทอร์ปีนก็อย่างเช่นจิบเบอเรลลินนะครับที่นิสิตคุ้นชื่อตัวนี้ก็เป็น ทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนพืช นะครับหรือว่าถ้า C30 เป็นไตรเทอร์ปีนก็อย่างเช่นไซโตสเตอรอลคอเลสเตอรอลนะครับพวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบของ membrane นะครับหรือว่า C40 เตตราเทอร์ปีนก็อย่างเช่นคาโรทีนนะครับแคโรทีนอยด์ทำหน้าที่เป็น รงควัตถุสังเคราะห์แสงนะครับก็นิสิตจะคุ้นเคยกับคอเลสเตอรอลแคโรทีนนะจิบเบอเรลลินพวกนี้นะครับ นะโอเคนะอันนี้คือทั้งหลายนะครับ ถ้าเยอะๆโพลีปรีนอลก็อย่างเช่นยางธรรมชาตินะครับ rubber นะครับ ก็เป็นไอโซปรีนเหมือนกันโพลีไอโซปรีนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของไอโซปรีนอยด์ประเภทต่างๆนะครับ1ไอโซปรีนนะครับก็มี5คาร์บอนนะครับ1 2 3 4 5นะครับตัวนี้ไอโซปรีนนะครับตัวที่เรา คุ้นเคยอีกตัวหนึ่งคือลิโมนีนนะครับ ลิโมนีนมี C10 นะครับเป็นโมโนเทอร์ปีนตัวนี้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหยในผิวส้มเปลือกส้มนะครับลิโมนีน นะครับหรือว่าเบต้าแคโรทีน เป็นเตตราเทอร์ปีนนะครับนะมี C40 นะใครว่างนับดูก็ได้นะครับนะ C40 นะครับ แล้วก็ยางธรรมชาตินะครับ rubber นะเป็นโพลีเทอร์ปีน ก็ เป็นแบบนี้แล้วก็มี ตรงนี้หน่วยนี้นะครับหน่วยซ้ำเนี่ยมากกว่า300นะครับ ยาวใหญ่นะก็เป็นโพลีเทอร์ปีนนะครับ ทีนี้นะครับก็มีสารที่เป็นกลุ่ม ไอโซปรีนอยด์เหมือนกันที่ สำคัญนะครับนะเป็นพวกน้ำมันหอมระเหยอะไรพวกนี้นะครับ ตัวอย่างที่เราคุ้นชื่ออีกตัวหนึ่งคือเมนทอลนะครับ เมนทอลนะเมนทอลก็ที่ใส่ในลูกอมให้มีกลิ่นหอมสดชื่น นะครับ เมนทอลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมีหมู่ OH นะครับ แล้วก็ เป็นองค์ประกอบของ peppermint oil นะครับ หรือว่า geraniol นะเป็นองค์ประกอบของน้ำมันจากดอกกุหลาบ นะครับ นะ แล้วก็เป็นองค์ประกอบของนะ เจอราเนียมนะครับนะกลิ่นเจอราเนียมนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือลินาลูโอนะครับลินาลูโอนะครับอันนี้ก็เป็น น้ำมันหอมระเหยที่พบใน พืชนะในวง Compositae นะครับนะพวกนี้นะครับ นะ โอเคถ้าสนใจว่า Compositae มีอะไรบ้างก็ลองไปดูนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะก็ตัดเนื้อหาที่เป็นนิยามของคำต่างๆมาให้ดูนะครับนะลองดูกันนะครับนะ A class of glycosylate steroid นะครับก็คือสเตียรอยด์ที่มีน้ำตาลเข้ามาต่อนะครับ จะตั้งชื่อว่าซาโปนินนะครับซึ่งนิสิตน่าจะได้ยินชื่อบ่อยนะซาโปนินคือสเตียรอยด์ที่มีน้ำตาลเข้ามาต่อด้วยนะครับ นะ ตั้งชื่อว่าซาโปนินเนี่ยคล้ายๆกับ saponification ใช่ไหมครับสบู่นะเพราะว่ามันมี สมบัติคล้ายๆกับสบู่นะครับเป็นฟองเป็นอะไรนะครับนะตัวนี้นะครับนะในรูปนี้นะครับเป็นพวกซาโปนิน นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมี ส่วนนะครับของโมเลกุลที่เป็น ไอโซปรีนอยด์แล้วก็นะครับนะเป็นสเตียรอยด์นะครับนะโครงสร้างคล้ายคอเลสเตอรอลนะสเตียรอยด์ไปต่ออยู่กับน้ำตาลนะครับ อันนี้นะครับ หน้าที่นะครับ function in plant นะครับนะหน้าที่ในพืชก็จะเป็นพิษนะ toxin นะครับเป็น toxin กับพวก สัตว์กินพืชแล้วก็เชื้อรานะครับนะหมู่น้ำตาลของซาโปนินนะก็จะประกอบด้วย branch oligosaccharide นะครับเป็นโอลิโกแซคคารายที่มีกิ่งนะครับสร้างจากกลูโคสกาแลคโตสไซโลสแล้วก็น้ำตาลเฮกโซสอื่นๆนะครับ นะแล้วก็ polysaccharide chain ที่ชอบน้ำนะ hydrophilic แล้วก็สเตียรอยด์ซึ่งไม่ชอบน้ำนะครับ hydrophobic ทำให้ซาโปนินมีสมบัติเป็น detergent นะคล้ายสบู่นะครับ นะเป็นสารซักฟอกได้นะ detergent นะครับ ซาโปนินเป็นพิษ นะครับ นะ มันสามารถที่จะไปละลายนะครับ plasma membrane ของเชื้อรานะแล้วก็ทำให้ เม็ดเลือดแดงนะครับนะแตกนะ hemolysis นะในสัตว์นะครับ หญ้าบางชนิดนะครับก็จะมีซาโปนิน นะก็เลยเป็นพิษสำหรับพวกปศุสัตว์วัวควายนะครับ นะ อันนี้นะครับซาโปนินเป็นพิษนะครับยาโมนินนะครับเป็นซาโปนินชนิดหนึ่งนะจาก yam plant นะ Dioscorea นะก็เป็นมันชนิดหนึ่ง นะครับมันอะไรไปเปิดดิกดูนะครับ yam plant นะครับนะ ซึ่งก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมยานะเป็นสารตั้งต้นสำหรับการสังเคราะห์โปรเจสเตอโรน ซึ่งเป็นองค์ประกอบใน ยาเม็ดคุมกำเนิดนะ contraceptive pill นะครับ นะอันนี้ยาโมนินนะครับ แล้วก็ มี พวก Glucosylate สเตียรอยด์อีกมากมายนะครับกลุ่มที่เรียกว่า cardenolide นะครับซึ่งจะยับยั้งโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่พบในสัตว์นะ ก็เป็นกลุ่มซาโปนินเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ สมาชิกนะของกลุ่มนี้นะครับที่รู้จักกันดีก็ได้แก่ digitoxigenin นะครับนะ digitoxigenin ตัวนี้นะครับในรูปนะครับ นะ digitoxigenin เนี่ยนะครับเป็นสารพิษจาก พืชดอกชนิดหนึ่งชื่อว่า foxglove นะครับ นะ ซึ่งหนอนนะครับของผีเสื้อบางชนิดเนี่ยสามารถที่จะกิน cardenolide ได้โดยที่ไม่ได้รับอันตรายอะไรนะครับนะมันจะเก็บสะสมสารประกอบพวกนี้ไว้นะครับ นะซึ่ง ตัวไอ้หนอนของผีเสื้อเนี่ยมันเก็บสะสมสารพิษไว้ในตัวมันแล้วทีนี้เนี่ยนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยเป็นพิษกับนกนะนกก็มากินไม่ได้นะครับ นะ ในความเข้มข้นต่ำๆ cardenolide ก็ใช้เป็นยารักษาโรคหัวใจนะครับ นะพืชอื่นๆนะครับ ก็จะมีกลไกนะครับที่ช่วยป้องกันนะครับนะชื่อว่า phytoecdisone นะครับ นะซึ่งเป็นกลุ่มของสเตียรอยด์นะที่มีโครงสร้างนะครับคล้ายกับที่ เป็นฮอร์โมนของแมลงนะครับ ecdysone นะครับอันนี้เป็น phytoecdysone นะครับ ecdysone จะไปควบคุมนะครับการเข้าดักแด้นะ pupation of larvae นะครับ เมื่อแมลงกินพืชที่มีไอตัว phytoecdysone สะสมอยู่นะครับกระบวนการเข้าดักแด้ก็จะถูกรบกวนแล้วก็ สร้างดักแด้ไม่ได้หนอนก็ตายนะครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะของสารนะครับกลุ่มซาปอนินนะครับ โอเคครับก็มาดู paper นะครับนะ paper วันนี้นะครับ ก็ลงใน Current Opinion in Food Science นะครับ นะแปลตามตัวชื่อ journal ก็คือ ความคิดเห็นล่าสุดทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารนะครับอันนี้ของปี 2018 นะครับหัวข้อก็บอกว่า Bioactive Profile of Pumpkin นะครับ นะก็เป็น องค์ประกอบที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพของฟักทอง นะครับ Overview นะภาพรวมของเทอร์ปีนอยด์แล้วก็ สมบัติในการส่งเสริมสุขภาพอื่นๆ ของพวกมันนะครับนะก็เป็นพูดง่ายๆก็คือว่าด้วยเรื่องของสารส่งเสริมสุขภาพกลุ่มเทอร์ปีนอยด์ที่อยู่ในฟักทองนั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับ ครับก็ อันนี้นักวิจัยก็อยู่ที่ประเทศอิตาลีนะครับในอิตาลีโครเอเชียนะครับ นะทีนี้ก็มาดูกันในส่วนของ abstract นะครับนะ ก็ดู abstract นะเขาบอกว่า ฟักทองเนี่ยนะอยู่ใน Family Cucurbitaceae นะครับเป็นพวกเดียวกับพวกแตงนะครับนะ Cucumber นะครับพวกแตงพวกอะไรพวกนี้นะครับนะ เป็นกลุ่มพืชที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและก็ทางด้านการแพทย์ด้วยนะครับนะทีนี้ นะครับ ก็บอกว่าอันที่จริงแล้ว in fact นะครับนะ พืชพวกนี้นะครับนะบางชนิดก็ปลูกไว้เพื่อเอาผลมากินนะ edible fruit นะมากกว่าที่จะนะเอามาใช้นะครับนะมากกว่าที่จะเอามาใช้รักษาโรคอะไรต่างๆนะครับนะก็คือเน้นกินนะครับเป็นอาหารปกตินะครับนะทีนี้ต่อนะเขาบอกว่า พวก Cucurbitaceae นะพวกกลุ่มนี้นะครับนะผลิตสารที่เรียกว่า cucurbitacin นะครับซึ่งเป็นสารประกอบสำคัญที่มีฤทธิ์ในการรักษาโรคได้นะนอกจากนี้ก็ สารพวกนี้นะ cucurbitacin เนี่ยนะครับยังเกี่ยวข้องนะกับการที่เกิดรสขม แล้วก็ความเป็นพิษของพืชด้วย นะครับ นะในพวกพืชกลุ่ม cucurbit เนี่ยนะครับนะโดยเฉพาะใน pumpkin นะฟักทองเนี่ยนะครับก็จะมีปริมาณสารกลุ่ม terpenoid metabolite เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับซึ่งมีฤทธิ์ทางชีวภาพนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารในกลุ่มเทอร์ปีนอยด์นะครับ ซึ่งเป็นไตรเทอร์ปีนนะครับ นะ ไตรเทอร์ปีนเนี่ย cucurbitacin นะอยู่ในกลุ่มไตรเทอร์ปีนพวกนี้แล้วก็โมเลกุลอื่นๆที่ใกล้เคียงกันนะครับ นะเตตราเทอร์ปีนนะครับมีคาร์บอน 40 นะครับก็ เป็นสารที่ ตัวแทนที่เรารู้จักดีเตตราเทอร์ปีนก็คือคาโรทีนนะคาโรทีนอยด์นะครับแล้วก็มีเซสควิเทอร์ปีนนะบ้างนะครับเซสควิเทอร์ปีนก็มีคาร์บอน 15 ใช่ไหมครับที่เราดูไปนะครับรีวิวฉบับนี้ก็จะเน้นนะในการศึกษาหา เทอร์ปีนที่อยู่ใน Cucurbitaceae ที่สำคัญนะครับ โดยมองในแง่ของ ชีวภาพแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ก็นะครับก็พูดถึงสาร cucurbitacin นะครับ ที่มีฤทธิ์นะครับ มีฤทธิ์ในการรักษาโรคอะไรต่างๆเตตราเทอร์ปีนอะไรต่างๆนะซึ่งก็จะมีรูปโครงสร้างให้ดูนะครับ นะมีรูปโครงสร้างให้ดู นะครับอันนี้เขาอธิบายว่าอะไรนะครับ main triterpene structure นะครับใครว่างก็ลองนับดูว่าได้30คาร์บอนไหมนะไตรเทอร์ปีนนะครับก็มีหลายตัวเลยนะครับโครงสร้างแนวคล้ายๆกันแต่ว่าก็เปลี่ยนโน่นนี่นั่นนะครับนะชื่อก็เปลี่ยนไปนะทาราซีแรนลูเปน คิวเคอร์บีเตนอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือสารที่พบในกลุ่มฟักทองนะครับนะนี่โครงสร้างหลักนะครับนะ ก็ สรุปรวมไว้ในตารางตรงนี้นะครับว่าเจอสารอะไรบ้างนะครับนะครับแล้วก็ เขาก็พูดถึงฤทธิ์ของสารกลุ่มอะไรต่างๆอยู่ในตารางที่2นะครับว่ามันช่วยรักษาโรคอะไรบ้างนะเป็นสารพวก anti inflammatory นะครับช่วย ต้านอักเสบนะครับนะป้องกันรักษามะเร็ง เต้านมนะครับก็มีนะครับนะ cucurbitacin E นะครับนะบางตัวก็นะครับ ยับยั้งนะครับนะยับยั้งการสร้างเมลานินนะครับอาจจะไปใช้เครื่องสำอางได้ไหมนะบางตัวก็ยับยั้งมะเร็ง ต่อมลูกหมากอะไรเงี้ยนะครับก็คือว่าศึกษาพบว่าสารที่ออกฤทธิ์รักษาโรคได้ในฟักทองก็จะเป็นพวก cucurbitacin นะครับนะนี้นะก็เป็นตัวอย่าง paper ก็เอามา ให้ดูนะครับว่าเขาศึกษาอะไรกันบ้างนะในทางด้านชีวเคมีของพืชนะครับก็เอากว้างๆแค่นี้ก็พอนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะก็วันนี้ไว้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ